ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับ รายการ Caoru Castering นะครับ ก็อยู่กับเกม Airport Scanner นะครับ มาเล่นกันเลยดีกว่า ผมก็เล่นไปด่านหนึ่งละมั้ง ก็มันหนุกดีอะสองด่าน ด่านนี้เทนนี่แล้วก็ฮโนลูลูด่านนี้ ก็จะมาเล่นวันที่สองกันนะครับ ก็สตาร์ทเดย์กันเลย เอ้ย มีของ rare ด้วยเหรอ Go to logbook to check it out try to find them out โอ้โห นี่มันล็อกอีโต้มาฟันใครวะเนี่ย ของ rare อะไรอะสักคาก้าวิวฟีเจอร์ฟีเจอร์นี่คือ ไม่รู้เหมือนกัน เออแป๊บนึง กระสุนปืนจ้า แล้วก็อันนี้เลเจล อะไรเซฟ safety laser เอามาทำอะไรอะ อ้าว ได้ด้วย อ๋อ ใช่ใช่ใช่มันมีนี่ด้วย เอ้ย มาใหม่ harpoon gun ผมมีแต่เกงใน ยาเสื้อผ้า คนแก่ โอ้โห อ้าว ได้ไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม เออ เนี่ย อูคูลาซี่ try to tap the legal item and not just the back อ๋อ คือถ้าเราแตะผิดไอ้นี่พอนี้เราสามารถกดถูกได้ ก็ได้มันตรงได้
Fast track first class passenger.
มีอะไรไหมไม่มี มีมีค้อน นี่ไปเลย ใครเขาเอาค้อนมาไอ้บ้า เป็นหนักกระสุนปืนแน่บังอาจ แป๊บหนึ่ง มีไหมไม่มี ไปเถอะ อ้าว ไม่ได้เหรอ อ้าวมีปืนอยู่เหรอ ฟัก ไม่รู้ โอ้โห ดาวละสามเลย ไม่รู้นี่ว่า โอ้โห พลาดเลย บอกเลยพลาด แป๊บหนึ่ง ไอสเก็ตห้ามเข้าเพราะอะไรวะ มีขวดอยู่ อย่า อ่าได้ด้วยแหละ น่ามีทั้งสองอันเลย
Whole passenger for next flight.
อ๋ออันนี้มันอันไหนมันตั้งตั้งใส่ก็กดได้เลยใช่ไหม คนที่มีแล้วปะกดผิดมามามาเยอะมาเยอะไม่มีเหรอ อ่าโอเคผ่านได้นึกว่ามีน้ำมัน นี่ไงไอ้คาปูน ซ่อนมันที่ตายแล้วมันฉลาดมาก นี่ มีที่ฟันอย่างเดียว แปรงสีฟันเออ Fly Q ต้องเส้นตรง
Fast track flight crew.
มีอะไรปะ เดี๋ยวมันค้นเหมือนกันโอเคไป ไปของแล้วเว้ย อะไรวะโกเดียน อะไรสักอย่างอะ คอสโบ นี่ไอสเก็ตห้ามห้ามเอาขึ้นเครื่องบิน ไม่มีเนาะ ตรวจก่อนไง ไม่มีโอเคขึ้น
Delay.
อะไรอะ โอ้เกือบแล้ว มีไป มีอะไรไหมไม่มีไป เขาห้ามเอาอันนี้เข้า เอาละคนขับเครื่องบินมีอะไรไหมไอสเก็ตอืม นี่อุตส่าห์เป็นพนักงานขับ อ่าขวานเอามาจามหน้าใคร เย่ ได้ตาเดียว ไหนๆผมก็เล่นเกินด้านหนึ่งแล้วก็จะเล่นให้อีกด้านนึงแล้วกันชดเชยชดเชย เราดึงเราเสียงเกมกัน โอเค นี่ มันเป็นวิธีนะ นี่ก็ได้เหมือนกันนะ ไม่รู้ได้ได้ไง <laughs> กดมั่วนะ บอกเลย next mission เลย พวกนี้ Super X-ray หมื่นห้า Time Warp Turbo Scanner เอานี่กว่า Super X-ray ดีกว่า อะไรอ๋อมีมีมีเวลาจำกัดด้วยไอ้ยาชีใจเฮ้ย เดอะลิงเกอร์ นี่ไง อ๋อคือไหนมันน่าสงสัยมันก็ใจนี่ เอาขวานจำหน้าใคร เน่เอาเอาอีโต้เข้า น้ำมันนะเขาไม่เอาเข้ารู้เปล่าเดี๋ยวมันไปเกิด ไฟฟ้าเอ้ยเกิดไฟสถิตนี่ไงเจออีกแล้วนี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Y button stick of dynamite โอ้โหอันนี้รอด dynamite ละ ไม่มีไป มาอีกแล้วอะไรอะ electric อะไรอะเดียวหรืออะไรสักอย่างนั่นแหละน่าเป็นสว่านนะเออ แน่แน่มีปืนกูเห็นกูเห็น บองตรงกูเห็น มันได้ใช้ได้เปล่า นอนโอเค
Fast track first class passenger.
ไปไปไป
Fast track flight crew.
ใช้เลย นี่ถ้าถ้ากูไม่เปิดซุปเปอร์นี่กูไม่เห็นนะเนี่ย ไปด้วยเลย
Fast track flight crew.
เนี่ยเอาคนมาจำหน้าใคร
Delay.
ไป คนดาวกระจายเป็นนารูโตะเหรอ เนี่ยเขาห้ามเอาขวดเขาเขาห้ามเอาขวดเข้า
Delay.
สว่านด้วยไอ้นี่ไม่เข้าใจ
Fast track flight crew.
ไป นี่ เปิดก่อนเลย เสียวมีของวิรุธเข้า เนี่ยเนี่ยรองเท้าไอสเก็ตเอาเข้ามาทำไม
Delay.
ไป เอาสว่านมาอีกแล้วอ้าว ไม่มี โอ้ย โคตรลุ้นเลย ไป เอามาแค่นี้ไม่ต้องเอามาก็ได้นะ น้อยซะเหลือเกิน หมูมีหัวน้ำปลามาด้วยไอ้ยะ น่า มั่วเนี่ย <laughs> เย็ด การมั่วแห่งชาติ <laughs> เอาละครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ ถ้ามีเกมที่น่าสนใจก็จะมาแคสให้ดูกันอีกนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย